คือเขาโทรมาแจ้งแสดงว่าเขาเดือดร้อนหน้าที่หลักของเราคือการ support ความรู้สึก เป็นพนักงานวิทยุ ถ้าไม่ได้เคสแบบนี้ต้อง น้องวนเด็กๆมานั่งวิทยุ เดี๋ยววันไหนผมจะลองโทรเข้าวิทยุ แล้วผมจะจำลองสถานการณ์แบบนี้ ถ้าไม่ได้ตั้งกรรมการ เพราะถือว่าบอกแล้วไม่ใส่ใจ เราจะมาเดินแบบนี้มันไม่ได้ ถูกไหม เตรียมเกษียณไปทำนาไม่ได้ เพราะงานตำรวจมันไม่ได้มารอ ผมเป็นเจเลผมไม่รอเลย มันต้องมีทางแก้ดิเมื่อมีปัญหาต้องมีทางออก ถูกไหมเขาโทรมาป๋าทำยังไง ป๋ามีเบอร์ตำรวจท่องเที่ยวไหม1155มีไหม ในห้องมีไหม ฝรั่งโทรมา เราคุยไม่ได้ ต้องมีศัพท์เบื้องต้น เรามีตัวช่วยไหม คุณครูในโรงเรียนมีภาษาอังกฤษไหม มีเบอร์ยัง
ครับ
มีเบอร์โทรศัพท์คุณครูภาษาอังกฤษโรงเรียนยังใกล้ที่สุด
ข้างหลังนี่ครับยัง
มีเบอร์ยัง
ไม่มีครับ
ไปเอามา
ครับ
ถูกไหมครับณวันนี้เขาโทรมาทำยังไง เข้าใจความเป็นผมไหม คือผมมาเนี่ยตรวจราชการผมบอกมาแล้วว่าผมต้องมานะแล้วผมเอามาให้เนี่ยผมต้องการคำตอบที่มัน success กับประชาชนน่ะ แต่ณวันนี้ฝรั่งโทรมา I don't speak English up to you เรื่องของมึง อย่างนี้เหรอ ป๋าไม่ได้นะ อย่าลืมว่ามันมีตัวช่วยเยอะแยะมากมายเพียงแต่เราไม่เคยไปนั่งคุยกันน้องไม่มี brainstorm เลยน้องไม่มาระดมความคิดเลยว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้นะเนี่ยไปดู TikTok ผม โรงพักนี้มีใครทำ TikTok ไหมไอตัวเล็กหลังสุดยกขึ้น รู้จัก TikTok ไหม ป๋ารู้จัก TikTok ไหม
รู้จักครับ
รู้จักไหมรู้จักไหมใครเล่น ใครเล่น TikTok
ดู
เล่น TikTok เล่นไหม
เล่นครับ
ไป add ของผมไปดู แล้วเอามานั่งดูทุกวันพุธว่าผมทำอะไรบ้าง แล้วเอาไปปรับของเรา ถูกไหมครับ เอาไปปรับของเราว่าผมไปทุกโรงพักไม่ได้แต่ผมทำอย่างเงี้ยให้ทุกคนน่ะทั่วโลกก็ดูได้ เอาไปปรับ นะครับเอาไปปรับ โตโน่มันมีอันอื่นอีกไหมเอาไปเปิดของผมเลยทั้งอันเลย คือถ้าเรายังย่ำอย่างเงี้ยนะป๋ารอเกษียณอย่างเดียว จริงๆมัน เข้าใจไหมครับ ผมถึงบอกว่าน้อง